อีหลาหลาหน่อย
ก็ตำไทยใส่ไข่เค็ม
จ้า โอ้ขอ
โทษเด้อลุง
นะไข่เค็ม
เฮ็ดไปโลด
ตำไทยอย่างเดียวได้ไหม
นั่นมันเกะกะลุงแน่นั่น
จัดไป หอม หอมกรุบกริบ
ตำกุ้งดอง แต่ว่าอย่าสั่งนะกุ้งดองจะหมดแล้ว
ก้อย ก้อยขม
ว้าว ก้อยขม
ก้อยขมเลือดหน่อย
ดูก่อนดองไม่ทัน
แต่แซ่บอีหลีว่ะ
ๆ นี่ไง ผมกำลัง
กล้องได้ใกล้บ่แม่นหน้าผมใกล้เด้ อันนี้กล้องของผมใกล้ หน้าผมใกล้บ่ได้ น้ำลายจะลงใส่ถ้วยเพิ่น
ดองไม่ทันผมทำไป
แอบถ่ายเด้อ แต่มือผมคือสั่นเนี่ยว่ะ มันหิวข้าวแล้วเนี่ย
แดกเส้นด้วยตายูทูบเบอร์อยู่แต่ละมื้อยังไง
หลวงพ่อปลดหนี้ตัวนี้
บ่ได้ได้ปลดหนี้พร้อมเด้อนั่น หลวงพ่อปลดหนี้นะ แต่แม่ค้าไม่ปลด
กล้วยอิหยังเนี่ยป้า
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา กล้วยตานี รู้จักไหมกล้วยตานีอ่ะ
บ่รู้จักครับ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา เอามาตำ
ถ้าตำเมื่อนี้จักบาทเนี่ย เสียงหัวนี่เกินคนเกินมนุษย์อีหลีเด้ยายนี่ นี่เบิ่งครับ
หัวแบบว่าสะใจไง
โอ้ย ก็หัวเกินบ้านเกินเมืองโพด เบิ่งแหน่
มันเคยเห็นบ่
แต่สั่ง
เสียงหัวแม่ค่ะ
เอฟซีผมหลายเด้อ ทั่วโลกเด้อ ตำบักหุ่งครับ จักเพิ่นจะตำให้ไผดอก จักไผสั่ง
แซ่บนัวหัวม่วน ตำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
บาดแน่นอนเลยว่ะ
ใส่ปูดำแล้วเขาไม่ใส่ปูม้า ไม่ใส่ปูนา ไม่ใส่ปูทะเล ข้าวเหนียวส้มตำเขาอยู่หน้าปั๊ม ตำปะปะยาป๊อกป๊อก